สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Knack Chira Channel นะคะ ก็วันนี้นะแน็คจะมาทำรีวิวนะคะสกินแคร์ routine ของแน็คนั่นเองค่ะ ก็หลังจากที่มีน้องๆหลายคนนะคะถามมาว่าเออแน็คใช้สกินแคร์อะไรนะคะ วันนี้แน็คก็จะมารีวิวให้ฟังนะเนาะว่าแน็คใช้อะไรบ้าง ซึ่งส่วนใหญ่ที่แน็คจะคอมเมนต์ตอบไปนะคะ ที่น้องถามว่าใช้อะไรทำไมแบบเออหน้าดูเนียนจัง ซึ่งแน็คก็ได้ตอบเหมือนกันว่าเออไม่ค่อยได้ใช้อะไรค่ะ ใช้กล้องและแสงช่วย นะ คือตอนนี้แน็คใช้กล้องมือถือถ่ายมันก็เลยจะจับรายละเอียดได้ไม่ชัดนะคะ ว่าแน็คมีรอยตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะ ก็เลยจะเห็นไม่ชัดซึ่งจริงแล้วหน้าแน็คก็ไม่ได้แบบเนียนมากใช้อาศัยกล้องเอา แล้วก็การจัดแสงการจัดไฟนะคะ ก็จะช่วยให้หน้าเราดูผ่องขึ้นนะ อืม อ่า แล้วคำถามที่จะเจออีกบ่อยๆนั่นก็คือใช้กล้องของอะไรนะคะ ก็จะมาตอบกันนะในคลิปนี้ว่าแน็คใช้กล้องของ Oppo เอ็น วัน mini นะคะ ก็จะได้กล้องมาประมาณนี้เนาะ มากลับมากันที่เรื่องสกินแคร์นะคะ ก็มาก่อนที่จะเริ่มนะคะว่าแน็คใช้ของอะไรเดี๋ยวเรามาพูดถึงผิวหน้าของแน็คก่อนนะ คือแน็คเป็นคนที่ผิวผสมนะคะ คือจะมันช่วง T-zone นะคะ ประมาณนี้แล้วจะมันมากๆนะคะ โดยเฉพาะที่จมูกนะ อืม แล้วก็รูขุมขนกว้างมากนะนะก็รูขุมขนกว้างมากเหมือนกัน มา เดี๋ยวเราจะมาซูมใกล้ๆกันนะคะ ว่าผิวหน้าที่แท้จริงของแน็คเนี่ยเป็นยังไงนะ อ่ะ นี่คือแบบผิวหน้าใกล้ๆของแน็คนะคะ ไม่เคยเข้าใกล้กล้องขนาดนี้มาก่อนเลยนะแบบ อืม อ่า ก็จะเห็นความกว้างของแบบรูขุมขนได้อย่างชัดเจนเห็นไหมเอ่ยเนี่ย เป็นรูๆเลยจ้า ชัดมากมายนะ อืม แล้วก็มีสิวประปรายนะคะ อืม เนี่ย มีรอยดำบ้างนะคะ นี่ก็เพิ่งเพิ่มแบบได้แกะสิวก็ได้รอยใหม่มานะจ๊ะ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ เราก็เป็นแบบผิวหน้าทั่วไปนะที่แบบเออมีรอยมีสิวบ้างนะคะ ช่วงแบบประจำเดือนเวลาแบบเวลานี้จะมีประจำเดือนสิวจะแบบ จะรุมเร้านะ เออ ก็ยังแบบคงแบบไม่น่าเนียนตลอดไปนะจ๊ะ ก็มาเรามาเริ่มกันละกันเนาะว่าแน็กใช้อะไรยังไงบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ขั้นตอนการล้างหน้าก่อนเนาะ เวลาแน็กจะล้างหน้าแน็กก็ต้องเช็ดหน้าแบบเช็ดเครื่องสำอางออกก่อนนะคะแน็กก็จะใช้ตัวนี้นะคะของ Garnier นะคะ สีฟ้าขวดนี้นั่นเองค่ะ คือก่อนหน้านี้แน็กก็เคยใช้ของคอลเลกชันแต่ว่าหมดไปแล้วนะคะ ก็เลยซื้อลองตัวใหม่ดูเนาะ ของคอลเลกชันเวลาแน็กเช็ดที่ตาจะค่อนข้างรู้สึกแบบ นิดนึงอ่ะ อืม ตัวนี้ก็ยังคงรู้สึกอยู่นะ แต่ว่าน้อยกว่านิดนึงนะคะ อืม เวลาเช็ดที่ตาหรือว่าเวลาเจอเครื่องสำอางหนักๆแน็กจะใช้ baby oil ในการเช็ดนะคะแน็กก็จะใช้ตัวเนี้ยเช็ดก่อนทางหน้านะคะ หน้าก็จะมันนะ เออ พอหน้ามันปุ๊บ เราก็ค่อยใช้ตัวนี้เอาความมันออกนะคะ ก็จะแบบ เออประหยัดเจ้าตัวนี้ด้วยนะคะ เพราะว่า อ่า ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะแบบมีราคาสูงกว่า Baby Oil นะ Baby Oil จะถูกกว่าเยอะมากนะ ก็จะใช้ Baby Oil นะคะ ในการประหยัดงบของเราในการล้างหน้านะคะ ก็อ่ะประมาณนี้ อ่ะมาที่ขั้นตอนการล้างหน้านะคะแน็กก็จะใช้โฟมล้างหน้านะคะของ Biore นะคะ ที่ อ่าแน็คเพิ่งได้ซื้อใช้มาได้ไม่นานนี้เองนะอ่าที่อยากจะมารีวิวและพูดถึงตัวนี้ก็คือตัวนี้มันเป็น Pearl Detox นะคะ Onsen Effect ซึ่งตัวนี้มันเป็นโฟมอุ่นนะเออตอนแรกเราก็ไม่รู้สึกว่ามันอุ่น ทีนี้พอซื้อมาใช้แล้วแบบเฮ้ยมันอุ่นหน้าแบบโฟมมันมีความแบบร้อนๆอ่ะแบบเออมันมีความรู้สึกว่ามันช่วยทำให้แบบอ่าเปิดรูขุมขนเราให้แบบกว้างแล้วก็แบบขจัดสิ่งสกปรกออกจากหน้าเราได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้เออมันจะให้ feeling ที่แบบเฮ้ยเหมือนทำแบบทำดีท็อกอะแบบมันอุ่นๆแล้วแบบเออมันดูสะอาดอะถ้าถามว่าผลลัพธ์เป็นยังไงคือแน็กยังไม่สามารถการันตีได้นะคะว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไงแต่ในเรื่องของ feeling หลังใช้แล้วคือแน็กชอบมันมากๆเลยนะคือแบบมันดีอะมันเป็นเรื่องของ feeling ที่แบบ รู้สึกว่ามันสะอาดอะนะประมาณนี้นะคะโอเคค่ะหลังจากล้างหน้าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็อ่าแน็กจะมีแบบพอกหน้าแบบสครับหน้าบ้างเป็นบางวันนะแบบอืมวันไหนรู้สึกแบบเริ่มโทรมแล้วเราก็จะใช้ตัวนี้นะคะในการพอกเป็นครีมมะขามพะเยานะคะแบบกระปุกเล็กนะคะแบบแยกขึ้นมาก็จะเป็นแบบ เนื้อครีมแบบนี้แล้วกลิ่นมันคือมะขามอะแบบมันก็หอมแบบมะขามแล้วก็แบบไม่ได้แย่อะไรนะคะคือแน็กชอบตัวนี้มากๆเลยนะเนื้อของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะนุ่มแล้วก็แบบเออติดหน้าเราโอเคเลยนะแบบปาดปุ๊บโอเคติดหน้าแล้วก็อ่าสครับทิ้งไว้นะคะประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะก็จะทำให้หน้าเราเนี่ยดูกระจ่างใสยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ซื้อมาในราคากระปุกละสี่สิบบาทคือแบบมันดีมากแล้วแบบมันใช้ได้นานมากๆเลยนะคะตัวนี้แบบก็ยังไม่หมดสักทีอ่ะเพราะว่าเรากวักมาแค่หนึ่งนิ้วเองนะสามารถใช้ได้ทั้งหน้าเลยนะคะตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งที่แน็กแนะนำนะคะตัวนี้ โอเคค่ะก็มากันในเรื่องของสกินแคร์นะคะก็ก่อนหน้านี้แน็กนะคะใช้น้ำมันมะพร้าวเนาะที่อ่าเวลาแน็กล้างหน้าเสร็จแน็กก็จะใช้น้ำมันมะพร้าวเนี่ยหยดใส่มือแล้วก็ทาทั่วใบหน้าทิ้งไว้ประมาณสักอ่าประมาณสามนาทีนะจากนั้นแน็กก็จะล้างหน้าเช็ดหน้าด้วยน้ำเกลืออีกทีหนึ่งนะคะซึ่งเจ้าน้ำมะพร้าวนั้นน่ะแน็กซื้อที่เซเว่นราคาประมาณเก้าสิบห้าบาทนะคะถึงร้อยกว่าบาทนิดๆนะก็ตัวเนี้ยเวลาทาจะให้ความรู้สึกแบบ มันหอมมากๆมันหอมแบบน้ำมันมะพร้าวใครที่ชอบแบบกลิ่นมะพร้าวก็จะชอบตัวนี้นะคะแล้วก็มันให้ความแบบรู้สึกแบบผิวหน้านุ่มแล้วก็เออหน้าดูเนียนนุ่มดูแบบอิ่มน้ำนะเออเราแน็กก็จะเช็ดด้วยน้ำเกลือก่อนนอนไม่อย่างนั้นหน้าเราก็จะมันนะคะใครที่ถามว่าเออแล้วใช้น้ำมันแบบพวกนี้หน้ามันจะมันไหมอะไรเงี้ยก็ให้เช็ดก่อนนะคะก็เนี่ยก็จะใช้ตัวนี้นะคะในการเช็ดหน้าเอาแบบสำลีเนี่ยแล้วก็เช็ดหน้าแล้วก็นอนนะคะก็จะเป็นแบบทาแบบนี้นะคะเมื่อก่อนทุกวันเลยซึ่งตัวนี้แน็กซื้อมาที่เซเว่นราคากระปุกใหญ่น่าจะหกสิบได้มั้งจะไม่ผิดถ้าจะไม่ผิดนะคะก็ประมาณนี้ซึ่งตัวนี้แน็กก็ชอบมากรู้สึกว่าเราเอาไปแช่ตู้เย็นเนี่ยเรามาทาหน้าคือแบบมันเย็นอ่ะมันฟินแบบเฮ้ยมันดีอ่ะแล้วก็มันมันจะช่วยกระชับรูขุมขนของเราให้เล็กยิ่งขึ้นด้วยนะคะก็ไม่รู้ว่าช่วยอะไรมากไหม คนที่ดูก็แบบ
แต่พี่ก็ยังรูขุมขนกว้างอยู่นี่
ก็ก็ใช่ แต่ถ้าไปเช็คอาจจะกว้างกว่านี้ไงเออนึกออกไหมอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยหนึ่งนะคะที่แบบเออให้หน้าเราแบบกระชับยิ่งขึ้นนะอ่ะพอเสร็จแล้วนะคะก็นอนเรียบร้อยใช้แค่นี้แต่ว่าอันนั้นคือขั้นตอนของเมื่อก่อนนะก็คืออันนั้นอะน้ำมันมะพร้าวเนี่ยใช้ไปหมดแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ได้ซื้อใหม่นะคะทีนี้ก็มีรุ่นพี่นะคะที่คณะที่แบบเออเราก็รู้จักกันแล้วเขาก็อ่าส่งครีมให้ใช้อ่าว่าแบบเออแน็คลองใช้ตัวนี้ดูสิแบบเออมันดีไหมอะไรยังไงนะคือตอนแรกนะก็แบบ ไม่ได้กะจะมาแบบทำเป็นคลิปวิดีโอรีวิวอะไรนะคะกะแบบเออจะตั้งกระทู้เขียนนิดหน่อยแต่ว่าอันนี้คือชอบจริงก็เลยมารีวิวให้ฟังกันนะคะว่ามันมีตัวไหนบ้างที่แน็คใช้แล้วมันดียังไงนะคะก็แน็คได้รับมาเป็นสองตัวนี้นะคะเป็นครีม IZUMO Japan นะคะเป็นครีมนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะราคานะคะตก อย่างละประมาณพันกว่าบาทนิดๆนะ
คือแบบ โอ้ my god คือแบบเฮ้ยไม่เคยใช้ครีมแล้วเป็นพันนะกระปุกแล้วเป็นพันนะคือแบบพี่ส่งมาให้หนูใช้เดี๋ยวนี้หนูอยากลองใช้มากเออ
เออเขาก็ส่งมาให้ใช้แล้วทีนี้ก็โอเคนะเรามาพูดกันดีกว่าว่าเนี่ยมันเป็นยังไง คือเจ้าสองตัวนี้นะคะก็เขาบอกว่ามันมาเหมือนมาจากญี่ปุ่นมามาจากแบบน้ำแร่อิซึโมะนะมันแบบส่วนผสมจากธรรมชาตินะคะนั่นนี่นู่นเออแล้วก็แบบเดือดๆด่าๆนะไม่ได้แบบเจาะรายละเอียดกันมากอ่ะแต่ว่า มากันที่ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะคะก็คือตัวนี้แน็กใช้ก่อนนอนนะคะมันก็จะเป็นครีมเนื้อข้นแบบนี้นะจ๊ะ คือมันข้นมากข้นแบบ คือตอนแรกที่แน็กใช้อะใช้ได้แบบหนึ่งอาทิตย์อะมันจะเวลาเวลาซื้อครีมใช้มันจะมีครีมที่ที่ติดอยู่ตรงฝาคือแค่ที่ติดอยู่ตรงฝาเนี่ยก็ใช้เวลาเป็นอาทิตย์กว่าจะหมดอะตรงเนี้ย คือแบบมันสามารถแบบแตะนิดนึงมันใช้ได้ทั่วทั้งใบหน้าเพราะแบบมันเข้มข้นมากๆเลยนะคะตัวนี้แล้วก็ตัวครีมตัวนี้นะคะก็มีห้าคุณสมบัติด้วยกันนะภายในกระปุกเดียวก็เป็นทั้งแบบมอยเจอไรเซอร์เป็นเซรั่มเป็น emulsion นะคะเป็น mask pad แล้วก็เป็นแบบ water cream คือแบบมันจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวแบบเยอะมากๆเลยนะแล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่นแบบเออการริ้วรอยนั่นนี่นู่นกันไปก็จะเป็นคุณสมบัติของครีมนะคะก็ปกติของมันนะแล้วถ้าถามว่าข้อนี้มีข้อเสียไหมแน็กก็ต้องตอบตามความจริงว่ามันก็มีข้อเสียสำหรับแน็กนะคือแน็กเป็นคนที่เกริ่นก่อนเลยว่าแน็กเป็นคนที่แบบไม่ชอบใช้ครีมไม่ชอบอะไรที่มันหนักหน้านะคะคือเวลาแน็กเจอตัวเนี้ยแบบ
รู้สึกแบบมันมีอะไรอยู่บนหน้าเราอ่ะมันเป็นครีมอ่ะนึกออกปะเออนายก็รู้สึกแบบแปลกๆมากช่วงแรกที่ใช้รู้สึกมันแบบ เออไม่มีครีมอ่ะ
อืมแต่พอใช้ไปนานๆแล้วมันก็แบบรู้สึกว่ามันเออก็ชินขึ้นนะคะก็อาจจะเป็นที่ตัวแน็กเองที่ไม่ชอบทาครีมเนาะเพราะจากที่ผ่านๆมาก็แบบไม่ไม่ได้แบบใช้ครีมก่อนนอนก็เลยแบบไม่ไม่ค่อยชินกับตัวนี้นะคะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยอากาศมันเริ่มหนาวมันเริ่มเย็นแล้วพอทาตัวนี้รู้สึกว่ามันเออมันดีขึ้นมันแบบไม่ไม่รู้สึกแบบหนักหน้าเหมือนแต่ก่อนแล้วมันก็แบบ เออมันดีอ่ะมันหน้าทำให้หน้าเราไม่แห้งแล้วก็แบบไม่เป็นขุยไม่แบบเออไม่หน้าไม่แตกอะไรประมาณนี้นะเออก็ไม่ได้แบบไปไม้เรื่องการหนักหน้าเท่าไหร่รู้สึกว่ามันก็ชินขึ้นเรื่อยก็เลยโอเคตอนนี้ก็รู้สึกว่าโอเคกับตัวนี้แล้วนะคะ ก็จะใช้ต่อไปจนกว่าจะหมดเพราะแบบฉัน happy มากนะอ่ะมากันที่หลอดสีแดงนะคะนี้เป็นหลอดสำหรับกลางวันนะจ๊ะตัวนี้ก็ตอนแรกที่พี่เขาแบบแนะนำเนี่ยเขาบอกว่า
ตัวนี้เป็นครีมกันแดดแล้วก็เป็น makeup base ด้วยนะแน็กเลยแบบประมาณนี้นะ
เออมันก็แบบเชี่ย makeup base เป็นครีมกันแดดด้วยมาจากญี่ปุ่นด้วยน่าจะเทาไหมคือแบบกลัวแบบเป็นครีมขาวๆมากที่ทาแล้วแบบมันจะแบบเทาๆเงาๆอ่ะนึกออกปะเออแล้วก็แบบ จะได้ปะวะตอนทาครั้งแรกก็คือลุ้นมากแต่ว่าพอได้ลองใช้แล้วเนี่ยมันแบบมันโอเคนะคะมันไม่มีสีนะเดี๋ยวจะบีบให้ดู คือเจ้าตัวนี้ ทาแล้วไม่มีสีออกมานะคะไม่ทำให้หน้าเทาหรือว่าหน้าเงาระหว่างวันนะจ๊ะนี่ เห็นไหมหายไปกับมือหายไปกับมือแน็กเลยนะซึ่งแบบเฮ้ยชอบตัวนี้มากแล้วกลิ่นก็แบบกลิ่นโอเคกลิ่นแบบไม่เหม็นไม่มีกลิ่นหอมฉุนแบบมันมีกลิ่นนิดเดียวเท่านั้นนะคือแบบดีตัวนี้ดีมากแน็กชอบมากๆนะมันทำให้แบบว่าเครื่องสำอางเราติดทนยิ่งขึ้นนะแล้วมันก็มีแบบอ่า ยู วี ป้องกันด้วยนะคะเป็นแบบสามสิบหก เอส พี เอฟ บวกบวกบวกนะคือแบบถือว่าเยอะเลยนะคะสำหรับแน็กแล้วก็ครีมกันแดดแน็กก็เพิ่งหมดไปนะเลยแน็กก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวเดียวที่สามารถแบบสามารถทาตัวเดียวแล้วก่อนออกไปไหนมาไหนนะคะก็คือไม่ต้องหยิบตัวอื่นใช้วุ่นวายก็คือตัวนี้นะคะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นทั้ง emulsion เป็นซีรั่มแล้วก็เป็นแบบโลชั่นเป็นครีมกันแดดเป็น makeup base ด้วยนะคือแบบห้าอย่างในหลอดเดียวนะรู้สึกว่าแบบเออมันดีอ่ะมันแบบเป็นคนที่แบบขี้เกียจทาเนี่ยออกปะเป็นคนแบบไม่ค่อยทาอะไรอ่ะพอเจอตัวนี้ปุ๊บแบบทาปุ๊บโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แต่งหน้าก็โอเคนะคะก็เลยชอบตัวนี้มากๆแบบ พี่ถ้าหมดแล้วขออีกหลอดได้ไหม <laughs> อ่ะโอเคก็อ่ะตอนที่ที่ส่งมานะคะได้รับของมานะก็ได้รับมาเป็นกล่องแบบนี้นะเออคือได้มา เป็นกล่องใหญ่ๆแบบนี้นะเหมาะสำหรับไอ้นี่มากเลยแบบซื้อซื้อให้คนอื่นแบบเป็นของขวัญนะคือช่วงนี้มันก็เป็นช่วงแบบเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่ก็เรียกว่ามันก็เป็นอะไรที่ดีอ่ะเพราะว่ากล่องมันสวยซื้อให้เป็นของขวัญได้นะแล้วก็มีแบบที่คาดผมโบน่ารักน่ารักนะคะมีโลโก้ IZUMO Japan ให้ด้วยนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวแน็กก็จะมาคาดให้ดูนะคะเพราะว่าพี่เขาบอกว่าแน็กเวลาถ้าสมมติแกชอบแล้วแกถ่ายคลิปแกก็คาดให้เขาดูหน่อยนะก็บอกก็ได้พี่เดี๋ยวหนูคาดให้ดูนะ แบบนี้ใช่ไหมเขาคาดกันแบบนี้ใช่ไหม ไม่ใช่เขาไม่ได้คาดกันแบบนี้นะจ๊ะอืม คาดให้ดู
ก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ เวลาแบบตอนกลางคืนจะแบบบำรุงผิวหน้าเราก็แบบเออคาดไม่ให้แบบผมมาปกนมปกหน้านะคะ ก็จะแบบทาครีมได้อย่างสบายใจนะจ๊ะ อืม ประมาณนี้นะคะ โบใหญ่น่ารักมากนะ อ่ะ
โอเคค่ะ นอกจากสกินแคร์พวกนี้แล้วนะคะแน็กก็ยังมีมาชีคนะที่แน็กชอบมากๆก่อนนอนนะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสองยี่ห้อที่ชอบมากๆนะคะ ตอนนี้ก็จะมีของ Pure Source นะคะ แล้วก็ของ Entel Mask Pack นะคะ ก็ตัวนี้สองตัวนี้แน็กชอบนะคะ ใครที่เคยดูรีวิวอ่ามาร์กหน้าของแน็กก็จะรู้ว่าแน็กชอบสองตัวนี้นะคะ ตัวนี้แน็กเคยรีวิวแน็กชอบมัน มากๆแบบมากตอนนี้ก็เลยไปซื้อสูตรอื่นมาด้วยเลยของยี่ห้อนี้นะคะ ที่ อีฟแอนด์บอย นะราคา ยี่สิบสอง บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะก็แบบเฮ้ยมันถูกแล้วมันก็ดีนะคะ ก็ก็เลยซื้อตัวนี้มาตุนไว้นะจ๊ะอ่ะนี่ก็เป็นแบบมาชีที่แน็คชอบอยู่สองตัวนะคะ โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับสกินแคร์ routine ของแน็คนั่นเองค่ะ จบสักทีนะก็มันก็ไม่ได้มีแบบว่าอะไรที่แบบหวือหวา มันก็เป็นของที่แบบหลายๆคนเขารีวิวกันไปแล้วหลายๆคนเขาใช้กันไปแล้วนะคะ ก็แต่ว่าแน็คก็อยากจะมาพูดถึงกันเนาะเผื่อแบบถ้ามีใครถามอีกเนี่ยก็จะแปะลิงก์นี้แล้วก็บอกว่าไปดูนะคะลิงก์นี้แน็คใช้อย่างนี้นะ <laughs> จะได้ย่นระยะเวลาในการตอบคอมเมนต์นะอ่ะก็ใครที่มีอะไรสงสัยก็ถามกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวมันก็จะมีแบบราคาพวกข้อมูลว่าแน็คใช้อะไรยังไงนะ แล้วก็ที่ซื้อซื้อที่ไหนเดี๋ยวจะแปะลงไปที่ช่องข้างล่างให้นะ ก็ไปดูกันได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะแน็คก็มีอ่าเพจเป็นของตัวเองแล้วนะ ใครที่ชอบและอยากกดติดตามก็ไปดูกันได้ที่นะคะ ที่เพจ Facebook เลยนะคะ เค เอ็น ดอท ซี เอช นั่นเองค่ะ ก็ไป search กันดูได้นะคะ ก็ก่อนจากกันนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของแน็คด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ โอเค วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย